ค่ะ พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆ ท่านนะคะ มาพบอีกวันนี้นะคะ มาพบกันอีกวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เมื่อวานนี้วรดาก็ไปทำบุญบ้านช่วยคุณยายนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเสื้อผ้า แต่ลงคลิปทำบุญให้ท่านชมนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบเหมือนเดิมนะคะ วรดาก็เอาสินค้าดีๆ งามๆ นะคะ วรดาจะนำเสนอถูกๆ ให้เลยนะคะ ช่วงนี้ขายของยากมากนะคะ แล้วก็วรดามีแผนจะย้ายร้านนะคะ ขึ้นไปเปิดอยู่บ้านนะคะ แต่ต้องรอคนมาเซ้งที่ก่อนเนาะ ถ้าเราไปแล้วเราก็จะเรียนให้ท่านทุกๆ คนในคลิปเรานี่แหละค่ะ ที่อยู่หรืออะไรก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าวรดาถ่ายรูปให้ท่านดูอยู่แล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ถึงช่วงนั้นจะดีสะดวกกับพ่อแม่พี่น้องเลย คือ ถ้าท่านมาตอนบ่ายก็สามารถเข้าซื้อในร้านได้นะคะ จะสะดวกสบายสำหรับท่านนะคะ สำหรับวรดาก็โอเคทุกอย่างนะคะ เราจะง่ายๆ สบายๆ ให้ท่านเลยเนาะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ มานะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เราจะผ้าดักแด้มาลดราคาให้ท่านเลยนะคะ ดักแด้ ดักแด้ อันนี้ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของนะ ผ้าสวยสวยงามๆ ราคา 700 แล้วให้ท่าน 550 นัมเบอร์ 1 นะคะ จัดโปรให้ท่านเลย อยากได้เงิน อยากได้เงินพิเศษสุดๆ เลยนะคะ 550 ผ้าดีมีคุณภาพ ไม่มีตำหนิใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ สวย ผ้ากว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ พิเศษสุดๆ ผ้าทอมือของคนไทยนะคะ ชาวบ้าน ชาวบ้านจังหวัดสกลนคร อำเภอถ้ำเต่านะคะ ฝีมือแฮนด์เมด แฮนด์เมดนะคะ ท่านใดอยากได้มาเลยค่ะ ผ้าทอในเมืองไทยนะคะ ไม่ใช่ผ้าระหว่างต่างประเทศนะคะ ผ้าในประเทศของเราล้วนๆ เลยค่ะ สวย สวยจริงๆ โอเคนะคะ 550 ค่ะ มาอีกผืนนี้นะคะ ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของนะ สวย สวยจริงๆ ผ้าตัวนี้เนื้อละเอียดนะคะ เราเหมาะจะตัดเป็นกระโปรงหัวรูดหรือเสื้อคลุมก็ได้ แต่ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของ เพราะว่าผ้าตัวนี้สงสัยรอให้วรดาเอาไปตัด ช่างก็ยังไม่มาเอาสักทีก็เลยไม่ได้ตัด ถ้าตัดกระโปรงหัวรูดมาสวย ซุปเปอร์สวยนะคะ เราก็ให้ท่าน 550 นะคะ ช่วงนี้อยากได้ตังค์มากๆ เลยนะคะ ขายพิเศษสุดๆๆๆๆ เต็มที่เลยนะคะ 550 จากผืนละ 700 กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรเทิร์นเหมือนกัน ผ้าเกรดเอพรีเมียมนะคะ สวยงามวับเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ อันนี้ผ้าผืนเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ แล้ววรดาจะมาต่อให้ท่านมีผ้าชุดอยู่สองชุดนะคะ จะลดราคา อยากได้เงินอีกเหมือนกันสุดๆ เลย ตัวนี้เป็นผ้าสีกลีบบัวสวยกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร แต่ 4 เมตรกว่า ลาย 2 เมตร สี 2 เมตร สีกลีบบัวงามมาก ราคาขายขาดทุนเลยนะคะ วันนี้ขาดทุนเลย ขาดทุนกำไรนะคะ ไม่ใช่ขาดทุนตัวเอง คือไม่ได้กำไรนะคะ ถ้าจะใช้คำว่าขาดทุน ขาดทุนเป็นไปไม่ได้ ใครจะขายขาดทุนนะคะ อันนี้แค่ขาดทุนกำไรก็โอเค พูดตามความจริง 1,000 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลย มาอีกก็ขายไม่ได้ ถ้าซื้อมาอีกต้องขาย 1,200 ได้กำไร 200 แต่ตอนนี้ไม่ได้กำไร เรียกว่าขาดทุนกำไรนะคะ พิเศษ อันนี้ยาว 4 เมตรเป็นผ้าชุดนะคะ สวย ให้ท่าน 1,000 บาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ผ้าของเราเกรดเออยู่แล้วค่ะ โอเคนะคะ มาอีกชุดที่สอง อันนี้ก็สวยสวยสวยนะคะ เป็นผ้า ผ้าคราม เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ผ้าดักแด้เกรดเอ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ นี่ นิ่มนิ่มเลยนะคะ นิ่ม ฟืม 25 ก็ให้ท่าน 1,000 บาทเหมือนกันนะคะ ไม่เคยขายหรอกค่ะ แต่อยากได้เงินมาหมุนเนาะ อึดเงินเหลือเกินนี่ค่ะ เห็นไหม อึดเงินมากๆ เลยนะคะ เราให้ท่าน 1,000 เดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ผ้าชุดนะคะ 1,000 เดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ บางครั้งเราเดือดร้อนเราก็ขายเอาเงินมาหมุนก่อนนะคะ 1,000 บาทจ้า โอเคนะคะ แล้วก็มาอันนี้นะคะ วรดาจะมาต่อด้วยผ้าชุดนะคะ วรดาก็ให้ท่านนะคะ อยากขายจริงๆ นะคะ อยากขายเอาเงินมาใช้จ่ายนะคะ อยากขายจริงๆ นะคะ ให้ท่าน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ปรับขึ้นไม่ปรับลง เพราะว่าถูกแล้ว 1,250 บาทนะคะ 1,250 บาท สุดๆ สุดๆ นะคะ ผ้าชุด 1 เมตรนะคะ ผ้ามากว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตรนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะ สุดๆ นี่ค่ะ ผ้าชุดนะคะ ให้ท่านเหมือนเดิม 1,200 บาทนะคะ วันนี้เราแบ่งปันเลยนะคะ สินค้าเราโอเค โอเคมากเลยนะคะ อันนี้นัมเบอร์ 6 นะคะ เราให้ท่านพิเศษ ให้ท่านสุดๆ ไปเลยนะคะ นัมเบอร์ 6 ให้ท่านเพียง 1,200 บาทนะคะ สุดๆ นะคะ เราแบ่งปันเต็มที่ให้ท่านเลยนะคะ แล้วมาอีกนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ สินค้ายังไม่เข้า อันนี้เป็นสีตะกอ จริงๆ ผ้าตัวนี้ผืนละ 900 นะคะ ยืนอยู่ก็ 799 แต่ว่าให้ท่านราคาเต็มที่ไปเลยนะคะ 650 เหลือผืนเดียวนะคะ สามสไลด์ทูโทนนะคะ สามสไลด์ทูโทน เราก็มาแบ่งปันเลยนะคะ พิเศษสุดๆ ไปเลยนะคะ 650 หมดแล้วหมดเลย มีผืนเดียวนะคะ ตอนนี้สินค้ายังไม่เข้านะคะ แล้ววรดาก็จะมายกอันนี้ให้ท่านนะคะ แบบไม่เอากำไรนะคะ ตัวนี้เอาต้นทุนมาหมุนก่อน 500 บาทนะคะ ผ้าครามทอมือ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือเนื้อหนานิดหน่อยนะคะ 500 บาทนะคะ จัดไปเลย 500 บาทค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นลายดอกพิกุลสวยนะคะ สวยงาม เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆ เลยนะคะ สุดๆ เลยนะคะ 500 บาท ลายดอกพิกุลสวยงามมากนะคะ สุดๆ ไปเลย สินค้าของเราสวยทุกผืนนะคะ เราก็มาลายนี้นะคะ ลายมงกุฎเพชรใหญ่นะคะ เราก็แบ่งปันท่านสุดๆ ให้เลยนะคะ นัมเบอร์ 10 ถูกต้องชัดเจนให้ท่าน 500 บาทนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ แล้วมีลายโซ่นี่นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันท่านเหมือนกัน ลายโซ่สวยค่ะ ให้ท่าน 500 เหมือนกันนะคะ แบ่งปันสุดๆ นะคะ 500 บาทนะคะ มาอีกเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเอา โอ้ อันนี้ครึ่งท่อนนะคะ วรดาก็แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ 500 บาทนะคะ อันนี้คือขาดทุนกำไรเลยนะคะ วรดาให้ท่านนะคะ พิเศษ 500 บาทนะคะ สุดๆ ไปเลยนะคะ เต็มที่ไปเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พิเศษไปเลยนะคะ มาอีกผืนสุดท้ายผืนนี้นะคะ นี่ค่ะ ลายมงกุฎใหญ่นะคะ ให้ท่าน 500 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ทักทายกันได้สุดๆ ไปเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ 500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามา ท่านใดอยากได้ก็โอเคนะคะ แบ่งปันนะคะ ขอให้พ่อแม่ดู พ่อแม่ฟังราคา เพราะวรดาลดอยู่เรื่อยๆ นะคะ ลดอยู่ตลอดนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาที่อุดหนุนวรดานะคะ ขอบคุณค่ะ